บริการเติมเกม by Viva Shop มีบัตรเติมเกมหลากหลายเกมให้ท่านเลือกทั้ง Razer Pin Gold และบัตรเติมเกมอื่นๆ ซื้อง่ายปลอดภัยแค่สแกน QR Code ที่ท่านเห็นตรงนี้เลย ใครยังไม่สุดทักหาเรา เพราะเราพร้อมจัดความสุดถึงมือคุณ
สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมวีว่านะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปทำ quest เปิดเมืองเวรุสนะครับ แล้วก็ main quest 15.2 ต่อไปจนถึงเข้าไปใน Cen Lab ได้นะครับ ส่วนไอ้ 15.2 เนี่ย ผมจะไม่ได้ทำเสร็จทุกขั้นตอนนะ อันเนี้ยตามหน้าเว็บของ GGT ทำแค่บางขั้นตอนเราก็สามารถพาตัวละครของเราไปลง Cen Lab ได้แล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปลง Cen Lab กันในปลายทางเนี่ย เราต้องทำ quest เปิดเมืองที่ 140 ก่อน patch มันผ่านมานานมากแล้วนะครับ แต่ทำเก็บไว้ให้เพื่อนๆดูในช่องเนี่ยแหละครับเผื่อบางท่านเข้ามายังไม่เคยทำ quest อะไรเลยเหมือนผมกลับมาดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ โอเค เมื่อเราเลเวล 140 ขึ้นไปนะครับ ก็ให้เรามาคุยกับ ฟานทัสมาโจนิก้านะครับ หรือถ้าคุณเข้าไปในอีเดนเนี่ย ก็คุยไปได้เรื่อยๆ ถ้าใครไม่คิดจะรับ quest นะครับ ก็กดยกเลิกได้ แต่อันเนี้ยผมจะทำให้ดูว่าเรารับ quest เพื่อที่จะไปต่อนะครับผม โดยการทำ quest นี้นะครับ ของที่ต้องเตรียมก็มี meat 5 อัน banana 1 ชิ้น Used Iron Plate 30 ชิ้น Empty Bottle 10 ชิ้นนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็น Mora Mandarin ส่วนไอ Mora Mandarin เนี่ยหาซื้อได้ที่พารามาเก็ตหรือใครจะเปิดกล่องไหนได้มาจากที่ไหนก็สุดแล้วแต่นะครับ ได้เช่นกัน Mora Mandarin ใช้ 1 ชิ้นครับผม Mora Mandarin สามารถซื้อได้ในพารามาเก็ตตรงจุดนี้นะครับ ให้คุยกับ Cocktail Master มันจะที่ราคาอยู่ 50K นะครับ แต่อันเนี้ยมีคนขายอยู่ 45K คุณซื้อกับคนก็ได้ เมื่อวัตถุดิบพร้อม รับ quest พร้อมให้เดินขึ้นไปอีเดนชั้น 2 ห้องซ้ายสุดครับ ไปคุยกับกัปตัน มันจะมี 3 ห้องใช่ไหมครับ ห้องแรก ห้องกลาง และก็ห้องซ้าย ให้เข้ามาที่ห้องซ้ายสุดนี้ครับ แล้วคุยกับกัปตันครับผม เมื่อคุยกับกัปตันเสร็จให้เข้าไปที่ห้องกลางคุยกับ NPC ที่ชื่อรามครับผม เมื่อคุยกับ NPC รามเรียบร้อยแล้วได้ quest ใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะให้เราไปที่จูปิลอสครับ ที่เป็นพื้นที่ field ของจูโน่หน้าทางเข้าของดันหุ่นนั่นแหละครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนู้นเลย เมื่อมาถึงก็ให้เราคุยกับไกด์อิชาครับผม เรียกว่าถามเกี่ยวกับกระบวนการตรวจสอบครับ ก็จะให้เราไปที่เมืองไลท์เฮาเซนครับเพื่อดำเนิน quest ต่อไปครับผมเมื่อเรามาถึงเมืองไลท์เฮาเซนนะครับหรือเมืองที่เราจะไปเดิน quest lab กันนั่นแหละให้มาตรงจุดนี้ที่ผมยืนอยู่และเดินเข้าไปข้างในเพื่อคุยกับ NPC และดำเนิน quest ต่อครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้เดินตามผมมานี่เลยครับ และก็ให้เราคุยกับ NPC ผู้ชายหัวทองตัวนี้ครับผม และก็ให้เรากลับไปหา NPC ที่หน้าทางเข้าจูปิลอสเหมือนเดิมครับผมไปเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนู้น เราก็กลับมาคุยกับไกด์อิชาอีกรอบหนึ่งครับ คราวนี้ให้เลือกว่าพูดชื่อครับผม เลือกว่าทำการเคลื่อนย้ายครับ แต่เราจะเจอปัญหาที่ว่าลิฟต์มันพังครับ เราต้องไปทำการซ่อมลิฟต์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถึงจะไปที่เวรุสได้ครับผม โดยขั้นตอนต่อไปในการซ่อมลิฟต์นะครับ ก็ให้เราเดินเข้าไปหน้าทางเข้าดันหุ่น และเข้าไปคุยกับ NPC ลีเคนเบอร์กันครับผม ไปเข้าไปในดันหุ่นครับ เมื่อเราเข้ามาในดันหุ่นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราจะไปคุยกับลีเคนเบอร์ก็คือจุดเหลืองทางขวาล่างตรงนี้นะครับ ให้วิ่งไปได้เลยครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนู้นเลย ให้เราคุยกับลีเกนเบอร์จนจบ dialogue ครับ และก็ให้เราเข้า warp ไป และเราต้องไปคุย NPC ตัวจุดแดงซ้ายล่างของแผนที่นี้นะครับผม เพื่อดำเนิน quest ต่อไปครับ เมื่อเรามาจุดแดงซ้ายล่างแล้วใช่ไหมครับ เราจะคุยกับ manager มิเชลก็ได้หรือไม่คุยก็ได้ครับ quest จะดำเนินต่อไปได้ ถ้าเราคุยกับตัวเนี้ยเขาจะให้กำจัดมอนใน map นี้ทั้งหมดครับ ซึ่งตอนนี้ผมมองว่าเรายังไม่ต้องคุยให้เราเดินเข้าไปเวรุสเพื่อทำการดำเนิน quest เปิดเมืองเวรุสให้เสร็จสิ้นก่อนครับ และเราค่อยมารับ quest NPC พวกนี้ซึ่งเป็น Daily Quest ครับผมไปเราเดินเข้าไปในเมืองเวรุสกัน เมื่อเราเข้ามาในเมืองเวรุสเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ NPC ตัวต่อไปที่เราต้องคุยนั่นก็คือ Reception นาราครับผม ก็คือ NPC ตัวนี้เนาะเดินเยื้องออกมาจาก warp นิดหน่อยครับ และให้เราเลือกตอบ แอสนาดแบบผมได้เลยครับ โอเค เราก็จะได้ job กับ EXP มาจำนวนหนึ่งนะครับ NPC ต่อไปที่เราจะไปคุยนะครับ ก็คือจุดเหลืองตรงนี้นะครับผมให้เดินขึ้นมาเลย จะมี NPC คุณลุงอยู่ 2 คนนะครับ นั่นก็คือเอียนแอดนาดนะครับกับออเลสนะครับ ให้เราคุยกับออเลสก่อนครับ เมื่อคุยกับออเลสครั้งแรกนะครับ เขาจะปฏิเสธเราครับ ให้กลับมาคุยกับเอียนแอดนาดครับผม เขาจะให้เราไปหา power control device 20 อัน ซึ่ง power control device เนี่ย มันก็จะอยู่ map ถัดไปครับ ที่ไอหุ่นรถเข็นมันอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปหา power control device แล้วก็มาส่งให้เขากันครับ มันก็จะเด้งเข้าตัวมาแบบนี้เลย พอครบ 20 ชิ้น ก็ให้กลับไปส่งที่เอียนแอดนาดได้เลยครับ เมื่อเราได้ power control device ครบ 20 ชิ้นแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้กลับมาคุยกับเอียนแอดนาดครับผม เราส่ง quest เอียนแอดนาดเรียบร้อยแล้วในครั้งแรกนะครับ และเราคุยกับเขาอีกรอบหนึ่งอ่ะเขาจะไม่ให้เรารับ quest เพราะมันเป็น Daily Quest เราต้องหันกลับมาคุยกับออลัสครับผม ออลัสจะให้ไปหาลอยที่อยู่ใน map ด้านบนนะครับ คุยกับลอยครับผม เขาจะบอกให้เราหาขวดเปล่ามาทั้งหมด 10 อันครับ เพื่อรวบรวม Enrich Energy ครับ โดย Enrich Energy นะครับผมก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้มีอยู่ทั่ว map นี้เลยนะครับผมเมื่อเราคุยกับเขา มันก็จะเป็นหลอดโหลดแบบนี้ขึ้นมา และก็จะได้ขวด Condenser Energy มานะครับผมหาให้ครบ 10 อัน แล้วก็มาส่ง quest ที่ลอยครับผม เมื่อเราได้ครบ 10 ชิ้นก็คุยกับลอยเพื่อเป็นการส่ง quest ครับ โอเค แล้วหลังจากคุยกับลอยเสร็จก็กลับเข้าไปในเมืองเพื่อคุยกับ NPC Aureus ครับผม เราก็จะได้ Excavator Report มา 1 ชิ้นนะครับ ก็ให้เอารายงานชิ้นนี้ไปส่งที่ Commander หลุยครับ โดยที่ Commander หลุยนั้นก็จะอยู่ที่ NPC ข้างๆ เด็กผู้หญิงตัวแรกที่เราเดินเข้ามาเลยครับ และก็คุยกับ Commander หลุยครับผม เลือกว่ารายงานผลปฏิบัติงานของทีมขุดค้นครับ โอเค เราก็จะทำการส่งรายงานเรียบร้อยแล้ว ได้ job ได้ EXP มาจำนวนหนึ่ง และก็กลับไปคุยกับเอียนแอดนาดครับผม เมื่อเรากลับมาคุยกับเอียนแอดนาดเรียบร้อยแล้ว เขาจะให้เราไปหา NPC ลุกที่อยู่ข้างๆ NPC แมวลอยตัวเมื่อกี้นั่นแหละครับผม ซึ่งจะเข้าไปใน map หุ่นรถเข็นครับไปเราไปคุย NPC ลุกกัน เขาจะขอ meat 2ชิ้น Mola Mandarin 1 ชิ้น banana 1 ชิ้นครับผม ซึ่งเราอะเตรียมมาเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็คุยเขาอีกรอบนึง โอเค เราก็จะได้ใบฟรอสมา 1 ชิ้นครับผม และก็เอาอาหารชิ้นนี้กลับไปส่งกับเอียนแอดนาดครับผม คุยกับเอียนแอดนาดครับผม โอเค ก็ถือว่าเป็นการจบ quest เปิดดันเวรุสแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะทำ quest 15.2 นะครับ ที่เป็น main quest แต่ผมจะทำแค่มันเข้าไปที่เมืองด้านซ้ายได้ เพื่อไปลง Cen Lab เท่านั้นนะครับผม หรืออีกชื่อหนึ่งชื่อว่า Playback Memory ครับ ก็ให้เราคุยกับเอียนแอดนาดครับ ให้เราเลือกสนทนาด้วยครับ และหลังจากคุยกับเขารอบหนึ่งแล้ว ให้คุยอีกรอบหนึ่งครับ เราก็จะรับ quest ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผม และก็ให้เดินตามผมมานี่เลยเพื่อที่จะไปคุยกับ Access Control Officer ครับ ให้เราคุยกับตัว Access Control Officer ตัวนี้ที่เป็นตัวซ้ายครับ เมื่อเราคุย quest เรียบร้อยเสร็จนะครับ เราก็จะสามารถเข้าในพื้นที่ต่อไปได้ หรือแม้กระทั่งด้านซ้ายได้นะครับผมเดี๋ยวผมเข้าให้ดูครับ โอเค เราก็จะเข้าออกได้แบบอิสระแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูด้านซ้ายกัน นี่คือ warp ด้านซ้ายที่เราจะไปลง Cen Lab บอส3ตัวกันนะครับ ที่เรามาวนกันทุกวันนะเนาะโอเคครับ ก็เข้าได้ปกติแล้วนะครับผม ซึ่งตอนแรกถ้าเรายังทำ quest เปิดเมืองไม่เสร็จเนี่ย มันจะเข้ามาถึงตรงนี้ไม่ได้ครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ quest เปิดเมืองเวรุสเพื่อต่อเนื่องไปยัง quest Cen Lab นะครับ ที่เราจะมาวนบอส 3 ตัวกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดเมืองเวรุสและอยากจะมาลง Cen Lab นะครับ คุณก็ต้องทำ quest เปิดเมืองเวรุสให้เรียบร้อยก่อนตามขั้นตอนที่ผมได้กล่าวมาข้างต้น และเมื่อทำเสร็จแล้วคุณก็สามารถมาลง Cen Lab ได้ครับ โดย quest ลง Cen Lab ไม่ได้ยากอะไรเลยครับ ให้เราคุยกับ NPC ตัวหัวทองนี้เมื่อคุยเสร็จจนจบ dialogue และเราก็คุยกับ Temporary Dimension ตัวนี้เพื่อเข้าไปดำเนิน quest Cen Lab ได้เลยครับ ส่วนใครจะทำต่อหลังจากนี้ ก็ทำได้นะครับผม อันนี้ก็สุดแล้วแต่ไปนั่งอ่านดูหน้าเว็บกันอีกทีก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ใครดูถึงณตอนนี้ผมต้องขอขอบพระคุณมากๆ ถ้าชอบหรือถูกใจยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เวลาลงคลิปใหม่ live stream มันจะได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ ในคลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับผม